ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นทุกข์พิกุทั้งหลายพิกุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดใดโดยความเป็นสุขจกเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควรข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจากก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตานิยามแล้ว จักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัตผลข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้พิขุทั้งหลายพิขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นทุกข์จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควรข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จากก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องจากกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัต,ตผลข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้